ครับผม สวัสดีครับ
นี่
ดูอะไรครับวันนี้
ดูผีเปรตครับสวัสดีครับ
เหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนดูผี เนี่ยไฟไหม้หมดเลยครับ
อืม
ก็ ถ้าจับมัน
จับได้
มันจะดูปลาใช่ไหม
อืม ฮาร์ทไม่กลัวเหรอครับ
ดูขามันเสร็จขาดำไปติ่งไปเลย
อืม
ถ้าเราไปดูกันไป
ป่า
อันนี้ก็คือ สำทองอันนี้ก็คือเป็นข้าวที่ พูดดีเพราะ
อ่าคนไหนพูดไม่เพราะใช่ไหมคะ เขาก็จะดึงลิ้นออกมา
แล้วก็ให้มันแตก ก็ นี่ก็ตกปลาเลย
ตกปลา
ตกปลาตายเป็นหัวเลยครับ
อืม แล้วมีตรงนั้นที่มีถือขวดเบียร์ ใช่ไหมครับ เขามีขวดเบียร์บอกย่าด้วย บอกย่าด้วยว่ามันเป็นยังไง
โอ้ดูสิ เลี้ยงแม่บี
เออ มีเลี้ยงเบบีคนที่ชอบ
ดูไปดูเป็ดกันไปดู
เอาลูกเบบีไปทิ้งอ่ะ
ไปดูเป็ดกันไปดูเป็ดกันไป
ไป งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
มาไปดูรีวิวกันก่อน